ไม่ชอบตรงนี้ปืน
ดีนะไม่โดน เกิด
ตำรวจกันไหม
ดี ดีเกิน
ราชาโบ
ตรงนั้นมีปะวะ
drop แต่ scope ไปเอา scope ไปปาหัวมันหรือไงวะ
เออน่าจะสะกดปลาได้
ก็ scope กับแม็กอะเนี่ยแบบเวลาไม่มีปืนแม่งแม็กเยอะแยะ
มา ดูปืนดูปืนดูปืนเราเดี๋ยวเพื่อนนัดเดียวหน้าเพื่อนหน้า
หน้า
ไม่มีปืนเหลือนัดเดียวเก็บไว้
มันก็ไม่มีปืนเหมือนกัน
ตอน
โอ้ ชีวิต โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
หมัดว่ะ
เฮ้ย
<laughs> มันบอกมันคอยไม่มีปืน
อยู่ตรงไหนวะ
อย่าลุมต่อยแม่งสี่ตัวดิ ลุมต่อยแม่งสี่ตัวเลย เนี่ยสไนเป็ดอัดตัวเม็ดนึงแล้วก็ลุมต่อย
เอ้า มาดิ
ดอกปืนส้นตีนอะไรวะนี่โมซิน
เฮ้ยโมซินก็ดีพี่หัวเม็ดเดียว
อยู่ตรงไหนวะ
โอ้โหแต่ละคน
market กันไหม
แต่ละคนใน
อะไรนะ
market กันไหม
ไปดิ เก็บ
ไปด้านด้านยาวเลย อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เฮ้ยลูกช่วยฝรั่งก่อนช่วยฝรั่งไปช่วยฝรั่งเร็ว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  ฝรั่งยิงมัน ฝรั่งยิงมันหนึ่งนัดเร็วเร็วมาแล้ว
ดีแล้วเพื่อน
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มี
โอ้โห
เอามาต่อยเลยเพื่อนเอามาต่อยเลยเพื่อน
หมัดมันชักแม็กมันชักแม็กเอาดิเอาดิ
เก็บเก็บเก็บ
เออ
เอาเก็บ
แตกไปสิ
ไอ้ดิไอ้ดิ
เฮ้ยด่ามันมีปืนนั้นไม่ได้เก่งอ่ะ
มีปืนเหลือไม่เก่งอ่ะก็ตายไปครับ
เออเอออะไรว่ามีปืนทำไมยิงไม่ได้อะโหลดิ
เอามีปืนM107กับมีหมัดนะใครเก่งเจ๋งกว่าครับก็ลองครับ
เอ้ยเอ้ยเอาวะ
เอาเข้า market ด่วนกับ
ไม่ปากดีหมายวะ
ไอ้เหี้ย
ดูนู่นเนี่ยเฮ้ยเร็วๆใครเอา SRG ไหมเนี่ย
ขอปืนขอปืน
เอาเงี้ยวอ่ะ
มันเป็นอารมณ์เนี่ย feel ในเกมนะทุกคน
เอามา
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ
พี่ออ
อ่ะเรียบร้อยพี่โมซินมา
ไปเอาแม็ก
โมซินมา เออเออ
เอาแม็ก 5.50
อาเข้าสาม
ให้หมดแล้วนะพี่ท้องให้หมดแล้ว
พี่มีอาเข้าสามไหมป้อง
มา
ป้องอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว ไม่ได้เก็บมานี่หว่า
เพื่อนหรือเปล่า
.50เอาเปล่า
ดูดิมันเพื่อนไหม
อ้าวอาเข้าสามหายไปไหน
เอ้าอ๋ออันนี้ก็ได้สไนเป็ดก็ได้
.50 นะ.50
โอเคพี่ของเรา
เนี่ยสไนเป็ดไม่มีแม็กอีก
ไม่ใครเก็บอาเข้าสามกูไปเมื่อกี้วะ
ผม
ไม่จะได้แม็กนี่
ใช่
ดักศพแม่งก่อน
แม็กจุด50กับพี่เรา
เอามันไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ย โน่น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 ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ใจเย็นใจเย็น
ระวังตายนะฝรั่ง
เข้าชาร์จว่ะพี่ท้อง
มา
เห็นแล้ว
ช่วยฝรั่งแล้วมาช่วยฝรั่งแล้ว โอ้โหฝรั่งกูโดน
สมูซินเย็ดแม่โดนยิงหัว
ใจเย็นใจเย็นกำลังมาแข็งใจไว้แข็งใจไว้
ผีอย่างเยอะโอ้ผีอย่างเยอะเพื่อนผีอย่างเยอะ
แข็งไว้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 มาแล้วแข็งแข็งแข็งไว้
ผีอย่างเยอะโอ้แรงหมดว่ะ
โดนมันโดน
แรงหมดเพื่อนโอ้
มันจะตาย
เหี้ยแรงหมด
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอามันไม่
เฮ้ย
เอา
โอ้ยเหี้ยผี
โอ้จะตายผีตกตาย
นี่อ่ะไอ้สัตว์เป้งเข้าไปดิ
เออสวยสวยโอ้โห
ด่วนครับด่วนครับ
แค่ผีเป็นร้อยเลย
ได้บอส
ผีเป็นร้อยเลย เดี๋ยว
กล้องเร็วๆกล้อง
โอ้ถ้าผมไปผมจะลากผีไปด้วยผีเยอะมาก
เอาแตกแล้วกล้อง
เนี่ยผีมันเยอะ
เราเข้า
เฮ้ยพี่ดึงผีไว้นะ
ไปกล้องชุบเลยกล้อง
พี่ดึงผีไว้นะ
ชุบแล้วเราได้พี่โอตีให้อยู่นะพี่โอตีให้อยู่
ข้างหลังกล้องข้างหลังผีข้างหลัง
โอ้เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห พี่หลังผีเป็นร้อยเลยพี่หลังผีเป็นร้อยเลยผีเป็นร้อยเลยผีเป็นร้อยเลยหนี
น่ะกระโดดขึ้นไอ้นี่ไปดิ
คอน
แล้ว
โอ้โอ้โอ้ผีเป็นร้อยเลย อ๋อ โอ้โหโห พี่เอาผีมานี่เอาผีมาเดี๋ยวผมลากให้ ผมลากให้ผมลากให้นี่นะขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยเออ ขึ้นได้ขึ้นได้ ที่กูเล่น Survival หรือเปล่าวะเนี่ย
ไปวะ
อุ้ยโมซินแม่งไอ้นี่นะไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงเลยสัตว์
แรงดิพี่ยิงหัวโคตรแรง
โอ้งี้เก็บโมซินไว้เล่น
กูได้ระเบิดละ
ระยะประชิดดีกว่ามั้ง
กูได้ระเบิดละ ตายเอาพี่ลากไปไหนอะผมปาระเบิด
อ้าว
โอ้โห
มาแล้วพี่ มาแล้วพี่กล้องอยู่กับโจ๊ตน่ะ
หมดแล้วระเบิดหมดแล้ว
มา
อย่าโคตรจนเลยผีแม่งก็อย่างเยอะ
ผีก็ผีเถอะกูไม่กลัวนะมาดิ มาดิผีสัตว์นรก
แม่งของตีผีก็ไม่มีช่วยเพื่อนไม่ได้เมื่อกี้นี้
สัตว์นรก
พี่ได้ค้อนยัง
มึงเกิดมาอีกเด็กควาย
เหี้ยผีแม่งน่ารำคาญชิบหาย
โอ้ บ้าหรือเปล่า
ได้มาเชเต้ เดี๋ยวดูวงก่อน ตรงนี้ เล่นไหนได้วะเนี่ย
สะพานเพื่อน
โห เนี่ยโมทรงโมซิน พี่มีสไนด์ให้ผมเล่นปะ ฮะ
มูเคยเล่นไหมหรือ M200
มาเลยทิ้งมาเลยอะไรก็ได้
มูเคยที่ทิ้งไว้เลย
มีแต่ปืนไม่มีแม็ก
แม็กซ์หน้าตานะ
มีแต่ปืนไม่มีแม็ก ไม่เป็นไรพี่
เจริญเจริญเด้อ
เข้าหมอกแล้วแม่งตาลาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่ได้ของตีผียังได้ของตีผียัง
ของที่ทำผิด
โอ้โหแฟดเผื่อได้ใช้ แม่งเอ้ยผีเยอะ
มันเป็นอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีการรับบิดด้วยเหรอ
มาอีกเหรอ
เฮ้ยโหฟิวโอ๊ตมีคาราบิดวะ
เอามาจากไหนอะโอ๊ต
ตีผีได้พี่
โอ้ย อย่างนี้แทงคนก็งามเลยดิ
สองทีแตกอะ
มึงใช่ผิดแน่เลย
คาราบิดอะ สองทีแตกอะคาราบิดอะ ถ้าปั๊มยาก็3-4 ทีอะ
เอาก็เอามาเชเต้ไหมพี่เอาคาราบิดไปใส่
โห โห นี่มัน <laughs> ระยะใจระยะใกล้ไว้ใจไอ้กล้อง เฮ้ยแต่มันไม่ตรงไอ้นี่ผมดิ ไม่ตรงสายดิไอ้กล้องมันต้องมาเชตี้ดิ
แล้วก่อนมาเชเต้เราจะมีคนมาเช็ดหัวเราดิ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนนอน
ตรงไหนพร้อมกันพร้อมกันจะ
แตก
เอาแตกว่ะ
ไอ้แค่นี่นอนเนียน
คมว่ะ
โอ้โหหัวโล้นๆอย่างงี้นะพี่ไม่คมไม่รู้พูด มีเหรอ เนี่ยพี่มาร์คทำไมวะ นี่เราเนียนตรงนี้เหมือนในโลน เออแต่แม่งขึ้นสะพานได้นี่หว่า
แล้วมันต้องมีคนมาวิ่งมาพี่ก็เลยบอกว่าให้มาดูก่อน
อ๋อไปเล่นนู้นใช่ไหม
ใช่
เล่นได้เล่นได้นะ จัดว่าน่าเล่นเลยพี่
ใช่
เพราะบันไดมันก็อยู่ตรงนี้ไง
เดี๋ยวมีคนมาดักกูด้วยประเด็น
ระยะใกล้ก็ได้หมดอะครับ นี่ถ้ามี M200 ด้วยนะ มีอะแต่ไม่มีแม็ก
โอ้พี่เล่น M1
มาเชเต้อีกแล้ววะโห เนี่ยวงบีบแล้ว
เอ้ยมันก็มีคาราบิดว่ะ
มาดิ กลัวที่ไหนอะ
เอาคาราบิดเหล่าเลยพี่โอ๊ต
ห้าคนอีกห้าคน
เฮ้ยมันขึ้นมา ได้ปะวะ
ถ้ามันไม่จังไรมาขึ้นบันไดเรา
ผมดูอยู่
มีผีเยอะจังวะ เริ่มกลัวแล้ว
พี่เงียบๆก่อน เออเราเล่นเงียบๆดีกว่า หมายถึงว่าเสียงตีน
มันอยู่กำแพงหัวกล้องเนี่ย
ฮะอยู่ไหนนะพี่ ไม่มีคนปีนละ สะพาน สะพานรู้สึกจะไม่ได้แล้วเนี่ย
เล่นยากจริง
อุ้ยแต่ผีแม่งเยอะจัดเลยอะ
เราเล่นรอบนอกดีกว่า
นอกวงเหรอ
ใช่
เอ็น หักซ้ายได้อยู่นะจริงๆอะ
ผมมันชุบเพื่อนว่ะ โอ้ผีวิ่งผีวิ่งโซนนี้พี่ เฮ้ยเห็นละเสื้อเขียวๆอะ
ตรงไหนวะ
เห็นว่าเนี่ยเสื้อเขียวอะ เรียบร้อยมันแตกพี่มันแตกมันโดน ตัวอื่นจริง เรากัดฟันใช่ไหม
มันอยู่
ฮู้
มองไม่เห็นเอาคาราบิดมาทำไมวะเนี่ยไม่ได้ทำเกมเลยคาราบิด
วิ่งวิ่งเป็นคนวิ่ง
สวยพี่ อีก3ตัว พี่วงแรงพี่ ไม่ไหวว่าวงแรงมาก หน้าผมพี่หน้าผม
เข้าเลยกล้องไปเข้าได้หนึ่งตัว
เจ็บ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 
ยิงไม่ออกกล้องเอาคาราบินเอาเลยกล้อง
แตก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 
กล้องข้างหน้าเลยกล้อง เลยกล้อง กล้องมาหลังต้นไม้เพื่อน
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ใช่ ตัวเพื่อน เก้า
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตช่วยหน่อยพี่
เต้นกระโดดขึ้นไป
ตรง mark ตรง mark
แล้ว พี่โอ๊ตแตกแล้วก็เหล่าเลยกล้อง
แตกแตก
ตัวหน้ากล้องของสมัครเลยกล้องกล้องเรียก
แตก เฮ้ยนี่มันยุคซามูไรเว้ย
นี่
เฮ้ย
มาดิ
มาว่ะ
นี่มันยุคซามูไรเว้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้โห ขอจบคลิปไปด้วยนะครับผมครับ
เฮ้ยพี่โอ๊ตถึกแล้วให้กล้องคาราบิดถึก